ก็จะเป็นถึง ท่านประธานสภาวัฒนธรรมที่มีอย่ารอวัน มีแล้วก็ต้องทำทันทีนะคะ มีการบ้านต้องทำที่ท่านสอนที่ท่านดุที่ท่านตี ให้เราเป็นคนดี ท่านอยากให้เราอยู่ในกรอบของระเบียบวินัย ของเยาวชนในวันนี้ จะกลายเป็นเมล็ดพืชที่ดีนะคะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นพลังที่จะช่วยกันสร้างชาตินะคะ ให้เกิดความมั่นคงและก็พัฒนาก็มาจากลูกๆหลานๆพวกนี้นะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งมั่นใจว่าวันหนึ่งข้างหน้า อยากเป็นไหมคะ ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะ ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร และทางทีมสื่อมวลชนนะคะของจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำร่วมกิจกรรม CSR เพื่อ นำเสนอกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งคืนให้กับสังคม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานที่นั่งอยู่ในที่นี้นะคะ วันนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะนำทุนการศึกษามามอบให้ทั้งหมด 53 ทุน นะคะ แล้วก็ยังมีทางโรงงานอุตสาหกรรมที่นำมอบรองเท้าทั้งรองเท้าเด็กและรองเท้าผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีไซส์เดี๋ยวก็คัดเลือกเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะจัดแยกให้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเราพันมอบอุปกรณ์กีฬามาด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความใจดีของพี่แป้น โชว์ตัวให้หลานๆดูหน่อยได้ไหม นะคะ โรงงานอุตสาหกรรมของข้าวเกรียบมโนราก็สนับสนุนมาทั้งหมด 200 ถุงนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ที่อยากจะบอกก็คือว่า สิ่งที่พวกเรา ในกลุ่มของผู้ใหญ่ใจดีที่นำมามอบ ให้กับน้องๆกำลังใจนะคะลูกเพื่อให้ เติมกำลังเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคง สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เมื่อเรามีความมั่นคงในชีวิต มีความเจริญเติบโตทั้งหน้าที่การงาน อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน กลับมาพัฒนาบ้านเรา กลับมาพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะคะ สัญญาไหมคะ ขอเสียงสัญญาเป็นเสียงตบมือได้ไหมคะ ค่ะ